กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนำอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างไปช่วยเหลือคนขับรถเก๋งชนต้นไม้มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถ2รายที่บริเวณถนนพหลโยธินขาเข้ามุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยห่างจากสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ50 เมตรแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครในที่เกิดเหตุพบรถมาสด้า2ทะเบียนขระฆังวแหวน5455กรุงเทพมหานครสภาพอัดติดอยู่กับต้นไม้ริมทางได้รับความเสียหายทั้งคันภายในฝั่งคนขับพบร่างหญิงสาว1รายและฝั่งคนนั่งด้านซ้ายพบร่างชาย1รายถูกคอนโซลรถอัดก๊อปปี้อาสาสมัครกู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือใช้เวลากว่า 20 นาทีสามารถนำร่างผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตออกจากรถได้ตำรวจและแพทย์เวรทำการชันสูตรพลิกศพจากการตรวจสอบชายที่นั่งมาด้านข้างคนขับทราบชื่อคือนายวราวุฒินนท์สินชัยอายุ 28 ปีส่วนหญิงคนขับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม่พบเอกสารแต่อย่างใดทางตำรวจจะได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป พันตำรวจโทจันติวนูปถัมภ์สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยปลวกแดงไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์แหกโค้งตกลงไปในป่ารกแล้วพบศพชายหนึ่งรายพร้อมรถจักรยานยนต์ซึ่งน่าจะเกิดอุบัติเหตุนานแล้วอยู่บริเวณทางโค้งถนนสายรอบอ่างเก็บน้ำดอกทรายหมู่ที่ 7 ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน2รายขี่รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ทะเบียน1กไก่ขระฆัง5748 จังหวัดระยองแหกโค้งลงข้างทางอาสาสมัครกู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วนตำรวจตรวจสอบทราบชื่อคือนางสาวปิยนุชเขียวสักคูอายุ32ปีและนายนพภาบุญนาสาอายุ29ปีสาวประเภท2แต่นางสาวปิยนุชทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพชายอีกหนึ่งรายทราบชื่อคือนายน้อยขันแข็งอายุ43ปีสภาพศพเริ่มแห้งแล้วคาดว่าเสียชีวิตมาประมาณ1เดือนห่างไปพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave ทะเบียน1กไก่รเรือ5876ชลบุรีหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วตำรวจได้มอบผู้เสียชีวิตให้กู้ภัยนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลปลวกแดงดำเนินการต่อไป กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ